ชื่นใจมากเลยนะคะเนี่ย
เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ต้องถามพี่เลยเพลงเร็ว
เพลงเร็ว
เดี๋ยวเตรียมเต้นเลย
ต้องการแดนเซอร์ด้านหน้า
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาเต้นกันเลย
นะครับใครเต้นกับน้องต้นข้าวนี่จะถูกหวยทุกคน
โอ้ค่ะ
งวดที่แล้วน้องต้นข้าวให้06ออกตรงเป๊ะเลยงวดหน้าน้องต้นข้าวให้เลขอะไรลูก
ค่ะ ไม่รู้เลย เดี๋ยวหนูขอนึกก่อน
สักตัวสักตัวสักตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวหวยลาวพรุ่งนี้ก็ได้
13
13
ค่ะ
อย่าแทงเยอะนะครับ
เพราะเป็นวันเกิดหนูเองค่ะวันเกิดใช่
อ๋อ 13เดือนไหนเกิดเดือนไหน
ไม่บอกหรอกค่ะ เดี๋ยวมากันเยอะ
รู้แต่ว่าเกิดวันที่ 13 นะครับไม่บอกนะไม่บอกนะ13
13 ค่ะ 13 สิงหาค่ะ
สิงหาไม่ได้บอกใคร
ไม่บอกค่ะ เดี๋ยวมากันเยอะ
นะครับ ครับถ้าเป็นของขวัญเนี่ยก็ส่งไปได้
ได้เลยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
นะครับที่อยู่บ้านเลขที่บ้านเลขที่
จำไม่ได้สิคะแค่เนื้อเพลงก็จำจะไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย
เหรอ อ่ะสนุกกันอีก3เพลงกับน้องต้นข้าวลุกมาเต้นกันเลย
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชื่อบทเพลงว่า ดวงตาดวงใจนะคะ เล่นเป็นรอบที่สองนะคะรอบที่สองของครั้งนี้นะคะช่วยกันร้องด้วยนะคะจำเนื้อไม่ค่อยได้ด้วย จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดๆถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับผู้เราเคยรักใครแสนสาบซึ้งเทวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดๆถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายมากไม่ตรีมามัดใจใจกลับอิ่มลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งวงการเทียบสิ่งใดใด ประหนึ่งของรักสมควรแสนยิ่งใหญ่ปักคงกลายใจคนนอนไพรแล้วเราจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ
เต้นดีๆอย่าตีกันนะฮะอย่าตีกันนะ
จะเสื่อมสูญหมดล้นปูนลาย
คุยยังไง
สิ้นชื่อศักดิ์ศรีสองใจไม่เปลี่ยนใจมา จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองมุ่งประสงค์สองครองรักอยู่ เคียงกัน มีเธอยังสงสารความสุขนิรันดร์รักร้อยรักพันรักเพียงเธอล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนา ปานดวงตาดวงใจ จบแล้วนะบทเพลงดวงตาดวงใจนะคะ